ทวงหนี้ในยุคสมัยต่างๆ ปัจจุบัน อะไร
แกคืนเงินฉันยังเนี่ย
ได้โปรดแล้วครับ ผมขออีก2 เดือน
อีก2 เดือนแต่ตอนนี้เป็นปีแล้วเนี่ย
เออนะผมขออีก 2 เดือน
2 ล้าน แต่มึงกู้ไว้2 ล้าน เออไม่ต้องมากู้เลยนะทีหลังอ่ะ เอาไม่คืนนะ
ไม่
บอกว่าเป็น2 เดือน2 2 2 2 เดือนเอาคูณ10 ล้านก็ได้มั้ง
ยุคภาพขาวดำ อะไรเหรอ
แกยังไม่คืนเงินกันเลยนะ
เออกันขอโทษกันขอเวลาอีก2 เดือนนะ
2 เดือนเลยเนี่ยตอนนี้แกแอร์ยังไม่คืนเงินกันเลยนะ
โอ้ก็บอกขอ2 เดือนไงเดี๋ยวกันก็คืนให้ตอนนี้
ไม่ต้องมากู้เงินกับกันเลยนะทีหลังอ่ะถ้าจะนานขนาดนี้
กรุงศรี ท่านมีอะไรมาหาตัวข้าพเจ้าหรือ
โอเค
เอารีบๆพูดอย่ามัวเซ้าซี มีอะไรปวดท้องข้องใจมาเมื่อหรือ มีอะไรปวดท้องข้องใจเมื่อหรือ
ข้าไม่ได้ปวดท้องหรอกแต่เจ้ายังไม่คืนเงินข้าเลยนะ
สองเบี้ยงั้นหรือ
ก็ใช่ไง
กูขอโทษเดี๋ยวกูจะคืนมึงอีก2 เดือน
โอ้ยแต่กูเนี่ยลำบากนะเว้ยกว่ากูจะหาเงินมาได้
โอ้ยก็ข้าลำบากเหมือนกันเก็บภาษีเก็บสวยเนี่ยเขายังไม่ให้เงินเลยนะเนี่ยอยู่สังกัดนายเขียว
แต่กูเนี่ยมีเงินแค่1 บาทเนี่ย
เออก็ได้แต่สมัยนะมันยังไม่มีบาทนะ
ก็ลืมไปวะ
โบราณ ใจใจไม่จะไม่เตาตี
ติจงไปเจ้าติยังยังยัง
จึงโมใจยังไม่ใจใจไม่ใจใจจมใจไม่ใจใจไม่ใจใจ
จับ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 
เจ็บจบใจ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 
จับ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 
จงเกินกรอมแต่แม่ใจจะไปจังจี
จับไปเล่นจังจอดเลยจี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 ยูจีพีเอฟ
โอ้ อียิปต์โบราณ ยาเรปาร์คาติคาร์ มูซาอัมตุกมาคา
จะควงเลี้ยงตัวเลยนะ
อัมไซเตอร์ใจไหม
ยังบัวยังแบบแบบ
จีนโบราณ อูจีไตจื่อ我这里。我是蛮西西小我领ใจ
我是阿拉耶我
我命在自我吉我
你我打的了也表
สัวหิน ยุคแคมเบรียน ก่อนกำเนิดบิ๊กแบง